สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Time Play Gathering กับผมคุณอานนท์นะครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในช่วง Gundam Talk กับกันดั้มตัวร้ายใน episode นี้นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมหายไปนานเนื่องจากผมเองเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรักษาตัวของผมนะครับผมเนื่องจากผมเนี่ยไปผ่าตัดมา แต่ผ่าตัดเล็กๆนะครับผมไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาละ หลังจากนะครับที่ผมได้ทำข้อมูลของตัวร้าย Sinanju และ Mobile Armor โคตรโกงอย่างนีโอซีอองก็ยังเหลือน้องเล็กอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ Sinanju Stein ซึ่งข้อมูลหลายส่วนของ Sinanju Stein ก็ได้เล่าไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในประวัติของ Sinanju ซึ่งข้อมูลต่างๆของตัวนี้เนี่ยก็ยังเหลืออีกไม่เยอะเท่าไหร่ทำใจได้เลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยสั้นกว่าทุกตอนแน่นอน แต่ผมก็พยายามจะทำให้มันยาวนะ คำเตือน episode นี้มีการ spoil แหลกเนื้อหาจาก Mobile Suit Gundam Narrative และภาพมีน้อยนะบอกเลย ถ้าอยากดูอยากรู้ก็ไปดูหนังเต็มเอานะ Sinanju Stein เป็น mobile suit ตัวร้ายหลักในหนังโรง Mobile Suit Gundam Narrative ประวัติการสร้างของเจ้า Sinanju นะครับก็เป็นประวัติเดียวกับ Sinanju เลย เพียงแต่เครื่องหมายเลข2เนี่ยนะครับหลังจากที่ Sinanju Stein ถูกขโมยไป ทางกลุ่มปลอกแขนเสื้อได้ทำการแต่งภายนอก ให้รู้ว่าเป็น mobile suit ของกลุ่มปลอกแขนเสื้อ แต่ระบบหลักนั้นยังปล่อยไว้เหมือนเดิม ซึ่งจะแตกต่างจากเจ้าตัว Sinanju นะครับซึ่งมีการดัดแปลงระบบให้มีสมรรถนะที่มากกว่าเดิม ให้เหมาะกับการขับของ full frontal นั่นเอง Sinanju Stein นั้นยังคงติดตั้ง External Propellant Tank สองข้างอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับ Sinanju Cycloframe Cockpit รวมถึงติดตั้งระบบ Intention Automatic System อีกด้วยนะครับ ซึ่งระบบโดยรวมทั้ง 3 อันนี้ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับ Sinanju เลยนะครับ ในส่วนอาวุธของ Sinanju Stein มีดังนี้ Beam Saber 2เล่ม แล้วก็มี beam tonfa 2เล่มเหมือนกัน 60มิลลิเมตร Vulcan Gun เป็นปืน Vulcan ที่ติดอยู่ที่ด้านข้างของหัวของ Sinanju Stein ในอาวุธตรงนี้ก็จะเหมือนกับตัว Sinanju เลยนะครับ High Beam Rifle ปรับให้ติดบาซูก้าหรือ Grenade Launcher ได้เหมือนกับ Sinanju Shield ซึ่งโล่ตัวนี้นะครับก็จะซ่อน Grenade Launcher ไว้เหมือนกันบาซูก้า Large Beam Axe อาวุธชิ้นนี้นะครับผมเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนในฉากสุดท้ายของ Sinanju Stein นะครับในตอนที่ Sinanju Stein กระโจนออกมาจากตัว Second Neo Zeon นั่นเอง Sinanju Stein ต่อมาได้อยู่ในการครอบครองของสาธารณรัฐซีออน และใช้อะไหล่ที่เหลือจากการพัฒนา Neo Zeong มาสร้างเป็น Second Neo Zeong ให้ Sinanju Stein ใช้ ซึ่ง Second Neo Zeong ได้ติดตั้งโครงเหล็กเสริมความแข็งแกร่งที่ส่วนไหล่นะครับ จึงไม่สามารถเปิดช่องเก็บอาวุธจากด้านหน้าได้ และมีส่วนแขนที่ออกแบบให้แยกออกไปได้เหมือนแขนของซีออง ซึ่งรายละเอียดส่วนนี้นะครับสามารถหาชมได้ในส่วนของตัวหนังเลยนะครับ Sinanju Stein เป็นหุ่นประจำตัวของโซตันอาคาเนน ผมจะขอเรียกเจ้านี้ว่าโซตันก็แล้วกัน ซึ่งโซตันมีฉายาว่าดาวหางสีแดงที่ผิดพลาด เพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกให้เข้ารับการผ่าตัดดัดแปลงและปลูกถ่ายบุคลิกของ char ให้เป็น full frontal แต่ผลออกมาล้มเหลวครับ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็ได้สละชีวิตและตัวตนไปเพื่ออุดมการณ์แต่ว่าก็ไม่สำเร็จ ซึ่งโซตันเองสุดท้ายแล้วก็กลายเป็น full frontal ที่ผิดพลาด หรือดาวหางสีแดงที่ผิดพลาดนั่นเอง ในช่วงสุดท้ายโซตันและ Sinanju Stein ซึ่งตอนนั้นได้เชื่อมต่อเข้ากับ Second Neo Zeong มีแผนในการทำลายฐานเก็บถังแก๊สฮีเลียมในอวกาศ โดยการบีบอัดถังแก๊สฮีเลียมให้ถึงจุดวิกฤต จนมันระเบิดและเป็นปฏิกิริยาฟิวชั่นคล้ายกับระเบิดนิวเคลียร์นั่นเอง ซึ่งปฏิกิริยาที่ผมกล่าวมานะครับก็คือถังแก๊สแค่ถังเดียวนะ ถ้าพี่แกทำลายทั้งฐานเก็บถังที่มีถังเป็นพันๆแล้วก็วินาศสันตโลแน่ครับงานนี้ แรงระเบิดจะรุนแรงจนกวาดโคโลนีที่อยู่ในเขตลาเกนพอยต์พินาศจนหมด ซึ่งนอกจากจะมีคนตายจากแรงระเบิดในโคโลนีแล้วสะเก็ดจากซากจำนวนมหาศาลจากการระเบิดของโคโลนีจะตกปูพรมเข้าใส่โลก คนบนโลกก็จะซวยไปอีกครับบอกเลย แต่แล้วแผนของพี่โซตันเนี่ยก็ถูกหยุดยั้งโดยฟีนิกซ์ที่ขับโดยโจนาบัสตาและมีลิต้าเป็น stand อีกที นี่เนี่ยเป็นโดนัทเป็นเพื่อนคาเคอินไปซะ สำหรับตอนหน้านะครับผมจะมาเล่าถึงตัวร้ายตัวไหนก็ติดตามรับชมได้ที่ TimePlay Gatling อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ